มาเด้อพี่น้องแม่อ้อยพาชมร้านนี้นะช้อนเงินช้อนทองนะคะตั้งอยู่ถนนหลวงหมายเลขสองสี่นะคะเส้นจะไปอุบลนะคะคือเส้นนี้นะจะเป็นอำเภอนางรองนะเพื่อนๆบรรยากาศร้านนะแม่อ้อยจะพาชมนะไก่ย่างนะร้อนๆเลยค่ะที่นี่รสชาติมีเอกลักษณ์นะคะเฉพาะตัวจริงๆค่ะกินที่ไหนก็ไม่เหมือนที่นี่นะคะไปชมบรรยากาศค่ะจะบอกว่า กินไปขนลุกไปนะคะที่นี่นะคะไม่เหมือนที่อื่นนะคะมากับท่านพี่ที่แม่อ้อยเคารพนะคะเพื่อนๆดูบรรยากาศขนลุกแน่นอนค่ะแล้วแม่อ้อยก็สั่งน่องหนึ่งปีกหนึ่งนะคะ
อยู่จะไปไหนกับทาง
กินตำส้มอีกแล้ว
ไก่ย่างหอมๆนะคะเพื่อนๆก็จะมีแจ่วมาให้นะคะแล้วก็สั่งส้มตำค่ะเป็นส้มตำปูปลาร้านะคะจะบอกว่ารสชาติที่นี่แซ่บมากนะคะที่ขาดไม่ได้เลยแม่อ้อยจะชอบทานเป็นประจำนะตำข้าวโพดค่ะมาทานด้วยกันนะคะทุกคนรสชาติแซ่บค่ะเสียงก็อาจจะจอแจนะคะเพราะว่าจะเป็นร้านริมทางนะคะอยู่ข้างวัดขุนก้องนะคะถนนสายหลักเลยค่ะเส้นทางสองสี่นะสาวนางรองเด้อแกฉันไม่ใช่คอยทางอยู่นางรองดอกฉันแค่มากินไก่ย่างส้มตำเด้อพี่น้องถ้าถามว่าทำไมฉันมากินไก่แท้ไม่ไก่ดอกจ้าพอดีฉันอยากกินเด้อค่ะเพราะว่ากินก็นี่ฉันไม่มีเหงาเลยเพื่อนฉันเยอะแยะเลยแกดูข้างหลังฉันว่าเห็นไหมนะเพื่อนเยอะแยะไปหมดเลยค่ะกินไปขนลุกไปพร้อมค่ะแซ่บหลายเด้อพี่น้องบรรยากาศอยู่นี่นะ
ได้ได้ ตรงตรงเนื้อใช่ไหม เอาในนี้หรือในนี้ ในนี้ เหลือเอาตรงไหน
ขออภัยเด้อฉันก็กินไปดูดนิ้วไปเด้อค่ะมันอร่อยจ้ะ มากินด้วยกันจ้าแซ่บๆเด้อค่ะ
อืม อร่อยไหมล่ะ
อร่อย
อืม อืมรสชาติมันไม่เหมือน ไก่ย่างมันต้องแบบนี้ไง
จริงสีมันสวยอยู่แล้ว สีธรรมชาติ
คนเยอะจริงๆ
อิ่มไปล้างมือแล้วนะ
พี่ล้างมือเดินดูด้วยนะ